คนที่อยากจะมั่งคั่งขึ้นและได้งานในฝัน พวกเขายังคงต้องกรอกใบสมัครพวกนั้น และยังต้องยื่นใบสมัครอยู่ เพราะนั่นคือกระบวนการในความเป็นจริง3มิตินี้ ทุกสิ่งที่อยู่ในความเป็นจริง3มิตินี้ ไม่ว่าจะเป็นวัตถุ สิ่งของ ร่างกาย บุคคล หรือสถานที่ที่เรากำลังนั่งอยู่ ทุกสิ่งทำให้เราเห็นภาพมายาของการแยกจากกัน ผมอยู่ที่นี่ และคุณอยู่ที่นั่น มันมีพื้นที่และเวลากั้นระหว่างเรา Space and Time เวลาคือระบบการทำงานแบบเคลื่อนผ่านพื้นที่ จากจิตสำนึกจุดหนึ่งไปยังจิตสำนึกอีกจุดหนึ่ง ความคิดที่ว่าผมอยู่ที่นี่ และประสบการณ์ของผมอยู่ที่โน่น มันต้องใช้เวลา เป็นไปตามหลักการของเหตุและผล ตอนที่ 2 ดร.โจ ให้สัมภาษณ์ต่อว่า สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในโลกตอนนี้เป็นเพราะข้อมูล ข้อมูลกำลังสอนผู้คนว่ามันมีความเป็นไปได้อื่นๆที่พวกเขาไม่ได้ตระหนักรู้ถึงมัน และคุณจะไม่ต้องการผู้มีอำนาจ ไม่ต้องการนักบวช ไม่ต้องการนักการเมือง ไม่ต้องการครู ไม่ต้องการหมอเพื่อป้อนข้อมูลให้เราฝ่ายเดียวอีกต่อไป ข้อมูลนั้นมีพร้อมอยู่แล้ว แต่คำถามคือ คุณจะทำยังไงกับมัน ดังนั้นหากคุณให้ข้อมูลที่ฟังดูเป็นวิทยาศาสตร์แก่ผู้คน และวิทยาศาสตร์ก็คือภาษาของเรื่องลึกลับมหัศจรรย์ และถ้าคุณผสมผสานควอนตัมฟิสิกส์เข้ากับประสาทวิทยา วิทยาต่อมไร้ท่อ Epigenetics และทฤษฎีแม่เหล็กไฟฟ้า แล้วทำให้มันเป็นเรื่องง่ายๆ โดยไม่ต้องพูดถึงประเพณี ศาสนา หรือวัฒนธรรมที่จะทำให้เป็นการแบ่งแยกผู้ฟัง แต่นำโมเดลของวิทยาศาสตร์เข้ามา หากผู้คนสามารถให้เหตุผล และเข้าใจว่าพวกเขากำลังทำอะไรกับข้อมูลนั้นอยู่ และทำไมพวกเขาถึงทำมัน แล้วผลข้างเคียงก็คือ วิธีทำมันจะง่ายขึ้น และการนำไปใช้กลายเป็นสิ่งที่จำเป็น สิ่งที่เราเห็นอยู่นี้คือ จิตสำนึกที่กำลังเกิดขึ้นใหม่ หรือ New Consciousness คือการที่ผู้คนเอาอำนาจของตัวเองกลับคืนมา และไม่หวังพึ่งใครหรือสิ่งใดๆเพื่อการเปลี่ยนแปลงตัวเอง และผมคิดว่าเมื่อมีคนทำมันมากพอ มันจะเหมือนการที่ฝูงนกหรือฝูงปลาที่เคลื่อนที่ไปทิศทางเดียวกัน มันกลายเป็นกลุ่มที่ใหญ่ขึ้น และกำลังทำพฤติกรรมแบบเดียวกันทุกประการ ไม่มีใครเป็นจ่าฝูง ในทางชีววิทยา ทุกคนล้วนเป็นผู้นำ แล้วเราจะเปลี่ยนแปลงโลกนี้ได้ยังไงล่ะครับ มันไม่ใช่ทำแค่คนเดียว ไม่ใช่หนึ่งจิตสำนึก มันเป็นจิตสำนึกร่วมกัน หรือ collective consciousness และผลการวิจัยระบุว่าเครือข่ายของผู้สังเกตการร่วมกันนั้นกำหนดความเป็นจริง เมื่อคุณรู้ว่ามันเป็นไปได้ และคนอื่นๆก็จะเริ่มทำมันเช่นกัน มันก็เหมือนกับการวิ่งทำลายสถิติ 1 ไมล์ใน 4 นาที ตอนนี้ในโลกของเรา ผมคิดว่าเรากำลังเห็นการล่มสลายของกรอบธรรมเนียมเดิมๆ ไม่ว่าจะเป็นศาสนา การแพทย์ สิ่งแวดล้อม หรือสื่อสารมวลชน ตอนนี้ทุกอย่างพังทลาย เพราะมันไม่สามารถคงไว้ด้วยสภาพแบบนี้ได้ เพราะไม่มีสิ่งมีชีวิตใดในธรรมชาติที่จะอาศัยอยู่ในการแข่งขันที่โหดร้ายแบบนี้ไปตลอดได้ สิ่งมีชีวิตจะดำรงอยู่ได้ด้วยความร่วมมือ ความเชื่อมโยง และความเป็นหนึ่งเดียวกัน การทำให้ผู้คนตกอยู่ในความกลัว ทำให้พวกเขาโกรธ ทำให้พวกเขาเจ็บปวด ทำให้พวกเขาอยู่ในสภาวะอารมณ์ของการเอาชีวิตรอดตลอดเวลา คุณจะไม่มีวันมีสังคมที่ดี ถ้าคุณพาผู้คนเข้าสู่สภาวะอารมณ์ที่ยกระดับ บางสิ่งบางอย่างที่มีอยู่ในเผ่าพันธุ์มนุษย์โดยกำเนิดจะพูดว่า เรามีความเห็นอกเห็นใจกัน เรายกย่องกันและกัน เราต้องการที่จะเข้ากันได้ดี เราต้องการที่จะร่วมมือกัน เราต้องการที่จะแก้ไขปัญหาร่วมกัน นั่นคือสิ่งที่เราเป็น เมื่อเราไม่อยู่ในความเครียดและสภาวะการเอาตัวรอด น้องเอมิลิโอตั้งคำถามต่ออีกว่า ครับ มันน่าทึ่งมาก และเราได้ยินคุณพูดถึงสนามพลังที่มองไม่เห็น ซึ่งพวกเรากำลังเชื่อมต่ออยู่ และในฐานะคนหนุ่มสาว เราถูกเลี้ยงดูมากับโปรแกรมบางอย่าง และในตอนที่ดร.บรูซ ลิปตัน เพื่อนของคุณมาร่วมรายการ เขาพูดถึงเรื่องนี้ครับ คุณช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมครับ เรื่องที่ว่าเมื่อเราอายุ 7 ขวบ โปรแกรมเหล่านี้ได้ถูกติดตั้งอยู่ในสมองของเรา แล้วหลังจากนั้นเราก็ต้องเข้าสู่ภายในอย่างมีสติ เข้าให้ถึงจิตใต้สำนึกของเรา แล้วเปลี่ยนแปลงมัน และเราคิดว่าเพื่อให้ได้สิ่งที่เราปรารถนา ชีวิตที่เราต้องการ ตัวตนใหม่ เราต้องเดินไปในเส้นทางเชิงเส้นตรง เพื่อให้ได้มันมา ใช่ไหมครับ ผมอยากให้คุณอธิบายโมเดลของควอนตัม ยกตัวอย่างสมมุติว่า ถ้าตอนนี้ผมต้องการได้งานทันทีหลังจากเรียนจบ แล้วผมก็พูดกับตัวเองว่า เอาล่ะ เอมิลิโอ ฉันต้องกรอกเรซูเม่ ทำให้มันสมบูรณ์ ส่งให้กับ 100 บริษัท และหวังว่าผมจะได้รับคำตอบ จะได้รับการยอมรับ นั่นคือการคิดแบบเชิงเส้นตรง แล้วมันจะมีวิธีการที่แตกต่างกันยังไงในโมเดลควอนตัม ถ้าเราต้องการสร้างงาน สร้างความสัมพันธ์ หรืออะไรก็ได้ที่เราต้องการครับ ดร.โจ ครับ นั่นเป็นคำถามที่ดี อย่างแรก ผมคิดว่าผู้คนสร้างโปรแกรมอยู่ตลอดเวลา แม้จะอายุเกิน 7 ขวบ ผมหมายความว่า เพราะโปรแกรมเป็นสิ่งที่คุณทำมาหลายครั้ง จนคุณไม่ต้องคิดเกี่ยวกับมันอย่างมีสติอีกต่อไป มันกลายเป็นโปรแกรมที่ไร้สติ ดังนั้น 95% ของตัวเราเป็นเหมือนกับโปรแกรมที่ไร้สติ คนที่กล่าวโทษ บ่น และรู้สึกผิดต่อตนเองและตัดสินผู้อื่น ส่วนใหญ่นั่นคือโปรแกรม พวกเขาไม่รู้ตัวว่ากำลังทำมันอยู่ พวกเขาแค่ทำมันมาหลายครั้งจนกลายเป็นโปรแกรมอัตโนมัติ ถูกต้องไหมครับ ดังนั้นหากบุคคลนั้นต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริง พวกเขาต้องมีสติกับสภาวะที่ไร้สติเหล่านั้น ตอนนี้การทำสมาธิเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งที่เราใช้ เพราะการทำสมาธิเป็นวิธีที่ดีในการก้าวข้ามจิตคิดวิเคราะห์ และเข้าสู่ระบบปฏิบัติการที่มีโปรแกรมจิตใต้สำนึกเหล่านั้นอยู่ ดังนั้นถ้าจิตสำนึกของคุณเท่ากับ 5% ของจิตทั้งหมด แล้วคุณมีจิตใต้สำนึกของคุณซึ่งเท่ากับ 95% ที่เราถูกติดตั้งโปรแกรมไว้ และการทำสมาธิก็เป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการสอนผู้คนถึงการทำให้คลื่นสมองช้าลง และมันก็เหมือนกับอย่างอื่นแหละครับ มันเป็นทักษะ ยิ่งคุณฝึกฝนมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งเก่งขึ้นเท่านั้น และถ้าคุณสามารถทำให้คลื่นสมองของคุณช้าลง และอยู่ในสภาวะสร้างสรรค์ที่ถูกต้องเหมาะสมได้ จากนั้นคุณก็จะสามารถเขียนโปรแกรมใหม่ได้ คุณจะสามารถติดตั้งเส้นทางสู่อนาคตใหม่ได้ คุณจะสามารถฝึกฝนวิถีความเป็นอยู่ใหม่ที่ต้องการได้ ใช่ไหมครับ ทีนี้คนที่อยากจะมั่งคั่งขึ้นและได้งานในฝัน พวกเขายังคงต้องกรอกใบสมัครพวกนั้น และยังต้องยื่นใบสมัครอยู่ เพราะนั่นคือกระบวนการในความเป็นจริง3มิตินี้ ทุกสิ่งที่อยู่ในความเป็นจริง3มิตินี้ ไม่ว่าจะเป็นวัตถุ สิ่งของ ร่างกาย บุคคล หรือสถานที่ที่เรากำลังนั่งอยู่ ทุกสิ่งทำให้เราเห็นภาพมายาของการแยกจากกัน ผมอยู่ที่นี่ และคุณอยู่ที่นั่น มันมีพื้นที่และเวลากั้นระหว่างเรา Space and Time วิธีที่เราทำงานในความเป็นจริง3มิตินี้ก็คือ ถ้าผมรู้ว่าผมนั่งอยู่ที่นี่ และต้องการที่จะเดินไปยังอีกด้านหนึ่งของห้อง ไปที่ประตูตรงโน้น ผมรู้ตัวว่าผมอยู่ที่นี่ แต่ผมแยกจากจุดอื่นของการรับรู้ที่อยู่ตรงโน้น แล้ววิธีที่ผมจะไปจากตรงนี้เพื่อไปยังตรงโน้น นั่นคือผมต้องทำอะไรสักอย่าง ผมต้องเคลื่อนร่างกายผ่านพื้นที่ และเมื่อผมเคลื่อนร่างกายผ่านพื้นที่ มันใช้เวลา ดังนั้น เวลาคือระบบการทำงานแบบเคลื่อนผ่านพื้นที่ จากจิตสำนึกจุดหนึ่งไปยังจิตสำนึกอีกจุดหนึ่ง ความคิดที่ว่าผมอยู่ที่นี่ และประสบการณ์ของผมอยู่ที่โน่น มันต้องใช้เวลา เป็นไปตามหลักการของเหตุและผล ยกตัวอย่างให้เห็นภาพมากขึ้นครับ ผมกำลังนั่งอยู่ที่นี่ แล้วผมมีงานในฝัน และสมองของผมมันก็สร้างงานของผมไว้ในอนาคตที่ไหนสักแห่งตรงโน้น แสดงว่าผมแยกออกจากความฝันของผม ถูกต้องไหมครับ ฉะนั้นผมจึงแยกออกจากอนาคตของผม เหมือนกับเวลาที่ผมแยกจากสิ่งอื่นๆ ดังนั้นวิธีเดียวที่จะไปถึงอนาคตนั้นได้ คือต้องทำอะไรมากมายก่ายกอง ผมต้องทำงานหนัก ต้องกรอกใบสมัคร ต้องพูดคุยกับคนที่ใช่ ต้องไปสัมภาษณ์งาน และนี่คือวิธีที่เราทำงานในความเป็นจริง3มิติ น้องเอมิลิโอถามข้อสงสัยต่อว่า นี่ใช่มุมมองแบบ masculine หรือเปล่าครับ ดร.โจตอบว่า ไม่ครับ มันเป็นเพียงวิธีที่เราทำงานในโลกนี้ครับ ดังนั้นทุกอย่างที่เราต้องการมันจะใช้เวลาและพลังงานถูกต้องไหมครับ เพราะจริงๆแล้วเราคือสสารที่พยายามจะเปลี่ยนแปลงสสาร มันแค่จะต้องใช้เวลา และเมื่อมันไม่ได้ผล ทีนี้คุณก็จะโกรธ หงุดหงิด และใจร้อน พยายามควบคุมผลลัพธ์ เราจะต่อสู้เพื่อผลลัพธ์ เราจะแข่งขันเพื่อผลลัพธ์ เพราะเราคือสสารที่พยายามจะเปลี่ยนแปลงสสารด้วยกันเอง พอคุณเป็นแบบนี้ คุณก็ต้องไปเรียนรู้ทักษะมากมาย เลือกตัวเลือกที่เหมาะสม วิ่งเต้นหาเส้นสาย แล้วเวลาผ่านไป คุณก็อาจได้งานนั้น มันไม่ได้ผิดอะไรหรอกนะครับ นั่นมันเป็นวิธีที่เราสร้างในโลกสามมิตินี้ ทีนี้มันมีสนามพลังงานที่มองไม่เห็น ซึ่งอยู่นอกเหนือพื้นที่และเวลาสัมผัสนี้ และมันไม่มีวัตถุอยู่ที่นั่น ไม่มีคนที่นั่น ไม่มีร่างกาย ไม่มีอะไร ไม่มีสถานที่ ไม่มีแม้กระทั่งเวลา ถูกต้องไหมครับ นั่นเป็นแนวคิดที่ใหญ่มาก อาจจะยากสำหรับคนบางคนที่จะเข้าใจมัน เพราะมันไม่มีอะไรเป็นวัตถุ ไม่มีอะไรที่เป็นกายภาพ มันเป็นสุญญากาศ สิ่งที่เราได้เรียนรู้ในการวิจัยของเราคือ ถ้าคุณสอนผู้คนถึงวิธีที่จะดึงความสนใจของพวกเขาออกจากทุกสิ่งทางกายภาพและวัตถุ ทุกอย่างที่พวกเขารู้จัก มันจะมีช่วงเวลาที่สมองเริ่มเปลี่ยน และเราจะให้ความสนใจกับพลังงานของเรา แทนที่จะให้ความสนใจกับสสาร และสนามควอนตัมเป็นสนามพลังงานที่มองไม่เห็น มันมีคลื่นความถี่ที่อุดมสมบูรณ์ด้วยความเป็นไปได้และข้อมูล สนามพลังงานที่มองไม่เห็นนี้ เชื่อมโยงกับวัตถุทางกายภาพทุกอย่าง ในความเป็นจริง คนส่วนใหญ่ เมื่อศึกษาสสาร พวกเขาเห็นว่าสสารปล่อยสนามพลังงาน แต่ตามทฤษฎีควอนตัม สสารไม่ได้ปล่อยสนามพลังงาน ที่จริงแล้วมันคือสนามพลังงานที่มีคลื่นความถี่ช้าลง และมันสร้างสสาร ถ้าคุณทำให้คนถึงจุดที่เขาไม่ใช่หน้าตา ไม่ใช่วัฒนธรรม ไม่มีอายุ ไม่มีอาชีพ ไม่ใช่ลูกชาย ไม่ใช่แม่ พวกเขาไม่รับรู้ถึงโทรศัพท์มือถือ ไม่รับรู้ถึงรถยนต์ของพวกเขา พวกเขาให้ความสนใจกับปัจจุบันขณะอย่างสมบูรณ์ พวกเขาเดินผ่านประตูเล็กๆนี้ และพวกเขาก็เข้าสู่อาณาจักรควอนตัม ทีนี้ถ้าคุณสอนผู้คนถึงวิธีการสร้างสิ่งที่ต้องการจากสนามควอนตัม แทนที่จะสร้างจากสสาร แล้วถ้าพวกเขาทำอย่างถูกต้อง และพวกเขาเข้าใจศาสตร์ของวิธีการ จากนั้นพวกเขาจะไม่ต้องไปตามหาสิ่งที่ต้องการอีกต่อไป กล่าวอีกอย่างก็คือ เมื่อบุคคลสามารถสร้างพลังงานประเภทที่เหมาะสม ความถี่ที่เหมาะสมจากสนามพลังงาน และมีการจับคู่กันแบบสั่นสะเทือน ระหว่างพลังงานของพวกเขากับสิ่งที่พวกเขาต้องการในชีวิต ทันใดนั้น พวกเขาเริ่มที่จะดึงดูดประสบการณ์ต่างๆ เข้ามาหาตัวเอง พวกเขาจะบอกว่า มันมาจากไหนก็ไม่รู้ มันมาแบบไม่ทันตั้งตัว พวกเขาอาจได้รับโทรศัพท์จากใครสักคน ซึ่งดูเหมือนเป็นความบังเอิญ เพราะว่าคุณประสานพลังงานของคุณเข้ากับความเป็นไปได้ในชีวิตของคุณ ในสนามควอนตัม ทุกความคิดมีคลื่นความถี่ ดังนั้นเมื่อคนมีความคิดเกี่ยวกับงานใหม่ของพวกเขา และพวกเขาสามารถรู้สึกถึงคลื่นความถี่ของความคิดนั้นได้ แล้วมันจะไม่ใช่พวกความรู้สึกขาด มันจะไม่ใช่ความรู้สึกแยกจาก มันจะไม่ใช่ความรู้สึกหงุดหงิดใจ คลื่นความถี่ของความคิดเกี่ยวกับงานใหม่ มันจะสร้างความรู้สึกอิ่มเอม ตื่นเต้น ความสุข ความรู้สึกสำนึกรู้คุณ ความคิดเป็นประจุไฟฟ้าในสนามควอนตัม และความรู้สึกเป็นประจุแม่เหล็ก และตอนนี้เราสอนผู้คนถึงวิธีสร้างสัญญาณ Wi-Fi เมื่อพวกเขาเชื่อมต่อกับสนามพลัง และพวกเขาเปลี่ยนพลังงานของตัวเองอย่างแท้จริง เมื่อกี้ผมบอกว่าความคิดคือประจุไฟฟ้า ความรู้สึกเป็นประจุแม่เหล็ก ใช่ไหมครับ ฉะนั้นวิธีที่คุณคิดและความรู้สึกของคุณ คือการปล่อยพลังงานออกไป น้องเอมิลิโอถามว่า ซึ่งมันไม่สามารถทำได้ด้วยความเครียดใช่ไหมครับ ดร.โจกล่าวต่อ ความเครียดมันคือความติดขัดครับ เมื่อคุณเครียด คุณตัดการเชื่อมต่อ เพราะว่าความสนใจทั้งหมดของคุณอยู่กับทุกสิ่งทางกายภาพและวัตถุ และคุณกำลังดึงพลังงานนี้ที่ล้อมรอบร่างกายของคุณ และมันจะเปลี่ยนเป็นสารเคมี และตอนนี้คุณจะรู้สึกแยกจากความฝันของคุณ ดังนั้นเราจึงสอนผู้คนถึงวิธีที่จะทำให้การเชื่อมโยงกันของสมองและหัวใจเป็นไปอย่างต่อเนื่อง และสอดคล้องกันเป็นจังหวะและเป็นลำดับ และตอนนี้คุณมีสัญญาณ Wi-Fi แล้วใช่ไหมครับ และเมื่อมีการเข้าคู่กันของแรงสั่นสะเทือน หรือ Vibration คุณจะได้ประสานพลังงานของคุณเข้ากับเหตุการณ์บังเอิญต่างๆ หรือ synchronicities โอกาสเหล่านั้นมันจะเริ่มเข้ามาหาคุณเอง ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจก็คือ ระยะเวลาระหว่างความคิดของสิ่งที่คุณต้องการ กับประสบการณ์ของสิ่งที่คุณต้องการ มันจะสั้นลง เพราะเราสร้างจากสนามพลังงาน แทนที่จะเป็นการสร้างจากสสาร ถ้าเราเก่งเรื่องนี้จริงๆ ผลตอบรับที่เราจะได้สัมผัสในชีวิต คือการที่มันจะทำให้เรารู้ว่าเรากำลังทำสิ่งที่ถูกต้อง และเมื่อคุณเริ่มได้รับโทรศัพท์ อีเมล หรือการแนะนำให้รู้จักใครสักคน แล้วคุณก็จะเกาหัวตัวเองแล้วพูดว่า Oh my god ฉันคือผู้สร้างชีวิตของฉันเอง และในทันใดวันรุ่งขึ้น ความเชื่อของคุณในสิ่งที่เป็นไปได้ก็เพิ่มขึ้นอย่างมาก ดังนั้น เมื่อคุณนั่งลงทำสมาธิในครั้งต่อไป คุณก็จะเก่งขึ้น และความบังเอิญหรือ synchronicities ก็จะเริ่มเข้ามาหาคุณมากขึ้นมากขึ้น และนี่คือสิ่งที่ผมภาคภูมิใจใน community ของเราด้วยครับ มันคือการที่คนปฏิบัติจริงๆ พวกเขาฝึกฝนมัน ไม่ได้ทำเพราะว่าต้องทำ พวกเขาทำเพราะว่าพวกเขาไม่ต้องการให้ความมหัศจรรย์จบลง พวกเขาต้องการให้เหตุบังเอิญเหล่านั้นเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้คนที่เป็นหนุ่มสาวแบบคุณ การเรียนรู้ทั้งสองอย่างเป็นเรื่องดี มันเป็นการดีที่จะเรียนรู้วิธีการทำงานในโลกสามมิติ แต่เมื่อคุณมองถึงข้อได้เปรียบของการสร้างสิ่งที่คุณต้องการจากสนามควอนตัม นั่นก็กลายเป็นส่วนที่น่าตื่นเต้น เพราะตอนนี้คุณไม่จำเป็นต้องบังคับมันหรือควบคุมผลลัพธ์ คุณเพียงแค่ต้องสร้างจากสนามควอนตัม แล้วเมื่อคุณลุกขึ้นจากการทำสมาธิ งานของคุณก็คือการอยู่ในสภาวะนั้นตลอด คุณต้องไม่กลับไปถามว่ามันอยู่ไหน ทำไมมันยังไม่เกิดขึ้น เพราะแบบนี้มันจะหมายถึงว่าคุณกลับไปเป็นตัวตนเก่า ถูกต้องไหมครับ หากคุณใช้ชีวิตอยู่กับความรู้สึกในอนาคตของคุณทุกๆวัน คุณจะไม่มีวันมองหามัน ทำไมคุณถึงต้องมองหามัน ถ้าคุณรู้สึกเหมือนว่ามันเกิดขึ้นแล้วล่ะครับ นั่นคือเมื่อเรื่องมหัศจรรย์เริ่มเกิดขึ้น นี่คือการทดลองที่เรียกว่าชีวิต และการทดลองนี้บอกว่ามีโอกาสมากมายให้คุณได้มีประสบการณ์และสร้างสรรค์ ดังนั้นคนที่รักษาตัวเองหายจากปัญหาสุขภาพเรื้อรังได้แล้ว คำถามพื้นฐานต่อไปก็คือ ถ้าฉันรักษาตัวเองหาย แล้วฉันจะรักษาคนอื่นด้วยได้ไหม อะไรคือวิทยาศาสตร์ที่อยู่เบื้องหลังนั้น และตอนนี้เรารู้ว่ามันเป็นไปได้ คุณสามารถรักษาคนอื่นได้ แม้ว่าเขาจะไม่ได้อยู่ในห้องนี้กับคุณ แต่พวกเขากลับอยู่ห่างจากคุณไป 4,000 กิโลเมตร ถ้าคุณเข้าใจควอนตัมและคุณสร้างโมเดลขึ้นมา คุณสามารถสร้างผลกระทบได้แม้อยู่ห่างไกลกัน ความเป็นไปได้ทั้งหมดเหล่านี้ที่เราไม่เคยแม้แต่จะคิดว่าเป็นไปได้ ตอนนี้ผู้คนเริ่มเข้าใจถึงความเป็นไปได้นี้แล้ว และไม่ใช่เพียงแค่ความเป็นไปได้เท่านั้น พวกเขากำลังเป็นสักขีพยานในผลลัพธ์ ดังนั้นเราจะไม่มีทางรู้ได้เลยว่า ความเป็นไปได้ครั้งต่อไปจะเป็นอย่างไรจนกว่าเราจะมีประสบการณ์ และประสบการณ์นั้นจะทำให้เราเปิดใจให้กับความเป็นไปได้อื่นๆอีกมากมาย และมันเป็นกระบวนการที่ไม่มีที่สิ้นสุด ตอนที่ 2 จบแล้วนะคะ แน่นอนว่ามีต่อ กดติดตามไว้ได้เลยนะคะ จินมั่นใจเลยว่าถ้าเพื่อนๆเสพข้อมูลช่องนี้มากๆ และฝึกฝนตัวเองเยอะๆ เพื่อนๆจะไปสร้างตัวเองให้มั่งคั่งเท่าไหร่ก็ได้ จะสุขภาพดีแค่ไหนก็ได้ จะไปสร้างชีวิตยังไงก็ได้ เพราะช่องนี้ตีแผ่กระบวนการและข้อมูลทั้งหมดแบบไม่มีกั๊ก ละเอียดยิบเท่าที่จะละเอียดได้ ส่วนตัวจินเองชีวิตก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ เมื่อฝึกฝนสิ่งพวกนี้ เหมือนจักรวาลและทุกสิ่งทุกอย่างรวมหัวกันช่วยจินทุกทาง เพื่อให้จินทำช่องนี้ให้กับคนไทยต่อไป เพียงแค่เราวางใจ เชื่อใจ เอาความกลัวออกไปให้หมด อยู่กับปัจจุบันใช้ชีวิตอยู่ในคลื่นแห่งความรักและเมตตา สร้างสิ่งที่ดีๆให้กับโลกต่อไป เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องทำอะไรใหญ่ๆ แค่เริ่มจากดูแลพลังงานตัวเองให้ดี ก็ถือว่าช่วยยกระดับพลังงานโลกแล้วค่ะ จินรู้สึกขอบคุณมากๆที่ทุกคนหันมารักตัวเอง มันช่วยในภารกิจของจินด้วยค่ะ ลิงก์กลุ่มคนศึกษาดร.โจ ดิสเพนซาประเทศไทย จินแปะไว้ตรงคำอธิบายคลิปแล้วนะคะ รักและปรารถนาดีเสมอนะคะ และขอขอบคุณสำหรับทุกแรงสนับสนุน ขอบคุณทุกๆคนที่เกี่ยวข้องกับการช่วยขับเคลื่อนช่องนี้ แล้วเจอกันคลิปถัดไปค่ะ บ๊ายบาย